ยายเพิ่นก็อัน
จะได้โปร่งโล่ง อันไหนมันอยากแข็งมาให้เราหนีบออกได้ พอแล้ว มันเลี้ยงต่อไปได้เพราะกิ่งมันยังไม่ยืดยาวเราไว้แค่นี้พอ
อยู่ซ้ำตะล่มเดี๋ยวเอาไปใส่บ่
อ๋อยังครับผมจริงๆผมวิ่งอยู่จันทร์เป็นหลักครับ
บ่
เพิ่งขยับขยายมาเพราะมีลูกค้า
กระจันตัวเรามาเอาอยู่นี่ทุเรียน
นะ
อยู่ไสล่ะลูกมาเฮ็ดทุเรียนนี่
ทุเรียนจัน
ผมมาเพราะมีลูกค้าอยู่ชำม่วงไปเจอผมที่จันทร์แล้วขอให้มาดูให้หน่อย
สำเนียงคือบ่คือคนจันทน์
ก็
คนใส่
ผมไม่ใช่คนจันทร์เลยกำเนิดครับ
อ๋อ
แต่ผมไปวิ่งงานที่จันทร์ จะเข้าปีที่7ฮะ
อืม
6 ปีกว่าอยู่กับทุเรียน
อืม
แล้วลูกค้าผมที่จันทร์เยอะเลยเห็นเยอะไง ทั้งการแต่งกิ่งทั้งทุกอย่าง
เราติดตามแต่ไอ้นุ คุณตะพู
ครับ
คุยกันเยอะก่อน
เพ จของอันนุ่มนี่ตัวใดซั่น เพจของบ่าวนี่
เราไหนฮะ
นี่แหละ
เฟซผมอะ
อ่า
ผมไม่ได้ลงเฟซมีแต่เฟ
บริโลกเฟ
บ่
ซบริษัทครับ
ซบริโฆษณาเป็นของบริษัท
บริษัท
ครับ
มันเป็นบริษัท
ผมทำงาน
ของ QMAX
บริษัทครับ
อืม
แล้วมีลูกค้าอย่างนี้แหละ
อืม
อย่างที่มารู้จักที่ตำม่วงกันทะลักก็เพราะลูกค้าไปเจอผมที่จันทร์
อืมอืมอืม
แล้วเขาไม่เคยทำทุเรียนสวยเขาเลย
อืม
ให้มาดูให้หน่อยผมก็ขับรถมาเที่ยวไปงั้น
อืม
โอ้โล่งดีเว้ยบาดนี้
อ๋อ
มันจะสวย
ท่าอันนี้บ่เอายังมาท่านี่
อาจจะทาดีครับอันนั้นอะไรเมทา
ตัวนี้ไม่ท่าไม่ท่า
ครับทาเลยครับ จริงๆเรื่อยถ้ามันเข้าเมื่อกี้มันจะไม่ผมเลยเลื่อยปานเพราะปกติต้องเลื่อยหน้าคว่ำลง
โอ้
ดึงเขาเนี่ย
คว่ำลงปุ๊บเวลาฝนตกน้ำจะได้ไม่ขังมันจะได้ไม่เน่าไปหน้า
โอ้ให้มันตัดลง
อืม อืม
น้ำจะได้ไม่ค้างนะ
ต้องออกแรงเลย
อืม
เมื่อกี้
เอาไปตัดเข้าไปให้มันขำลง
โอ้ อืมก็เลยเอาออก
ไม่ต้องไปเสียดายครับกิ่ง
ถ้าเกิดมันเป็นท้องช้างอ่ะมันต้องเอาออกครับ
อืม
เยอะอยู่แล้ว
อืม
อันนี้เดี๋ยวใครตัดสินใจอีกทีแล้วชี้ลงเดี๋ยว พรุ่งนี้ไปเอากิ่งบนแต่ตอนนี้เอาไว้ก่อนได้เพราะคุมเรายังไม่สูง
อืม
ผมยังไม่ทันได้
อืมเอามาบางเบิ่งเฮ็ดเบิ่ง หาใหญ่น้ำกันเด้อ
บ้านเราปัญหาเรื่องโลกยังไม่เท่าไรไม่น่ากลัว มันซ้อนกันกิ่งบนกิ่งใหญ่แล้วกิ่งใหญ่แล้วแต่นี่ถือว่าต่ำ เป็นสัตว์นี่เอาไว้ก่อนได้ เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวค่อยออกก็ได้แต่กิ่งนี้คือหลัก ตรงนี้หลักแล้ว
หลักหลัก
นี่หลักแล้วครับอย่างเงี้ย
หลัก
เป็นสัตว์ขึ้น ข้างบนต้องขีดออก
มันได้อยู่แล้วเนาะแบบนี้
โปร่งโล่งสบาย อย่างนี้มีประโยชน์แล้วเนี่ยใครไม่เหยียบซ้ำหมด ว่าจะไม่ออกเลย
ขึ้นเลย
<laughs> มันต้องแต่ง ต้องแต่งอันนี้ครับเนี่ย ต้องเลี้ยวเบิ่งให้มันถือ
ทีลูกค้า
ให้เลี้ยวเบิ่งเข้าไปข้างในนะครับ
บางคนไม่เข้าใจตกใจ 2 ปีทำไมแต่งขนาด
เลี้ยวเข้าไปให้หนาทั้งนอกทั้งในโล่ง
แต่งได้2 ปี
อืม
มันจั่งสิเพลี้ยเราก็ฉีดมันก็บ่มีหม้องอาศัยแต่ละครับ
อืมอืมให้ทั้งในโลง
ไม่เปลืองยา
แม่นครับ
แล้วกิ่งเราจะได้ใหญ่ๆพวกนี้ไม่แย่งกิน
เราก็ฉีดแต่ข้างนอก
ตัวน้อยเอาไว้
นะฮะ
นี่หน่อย
เนี่ยครับ
ขอตัวนี้
นะ
เออนี่ มันพอตัดออกเลย
บนเหลือ สารลงไปข้างล่างออกเลย มีสารกันแล้ว ไม่เกี่ยว
สะสมโตใส่ปุ๋ยตัวใดสะสมอาหารตาดอก
เดี๋ยวมีพวกสะสม
ปุ๋ยน้ำบ่
นะ
ปุ๋ยน้ำบ่
ปุ๋ยน้ำด้วยปุ๋ยทั้งดินด้วยครับ ที่จะเร่งดอกกันจริงๆครับ
อืม
เอาหยุดน้ำ
มันแตกบ่แม่
อะไร
ประมาณเดือนใดหยุดน้ำ
หยุดน้ำเดี๋ยวดูอากาศครับ
บ่
อย่าเพิ่งไปหยุดนะฮะ เพราะถ้ายังผมมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะช่วงไหนเดี๋ยวไปเทียบอีกทีครับ พอคุยกันตอนนี้ยังไม่ <laughs> เดี๋ยวใกล้ๆช่วง
เราจะได้คุยเบิ่งน้ำตอนหยุดตอนใดถ้าเปิดตาดอกตอนใด
ต้องแล้วแต่ใบแล้วแต่อากาศ ว่าจะหยุดตอนไหนเพื่อกระแทกน้ำเอาดอกอย่างเงี้ย คุยกันตอนนี้ยัง <laughs> ตอนนี้ขอใบกันครับ
เอาใบก่อน
ขอใบสวยๆแต่งกิ่งให้เสร็จให้ใบเพื่อให้ใบชุดยอดชุดนี้ให้มันทัน
พอวันที่เริ่มเฮ็ดมืออื่นนี่
แกงจริงออกแล้วขอแต่ใบงามมาไป
7 วันให้7วันถ้ามีคนมาแต่งได้7วัน10วันอย่าให้เกิน ไม่งั้นไม่พร้อมกันฮะ
มี ว่า จะลูกใต้แล้วมาแต่งซอย
ครับ
ต้องตั้งซอยกันเด้อพ่อเด้อ
พอพร้อมแล้วคันแต่งก็แต่งให้มันแล้วภายในอาทิตย์หนึงมันก็สิขึ้นงาม
แม่นครับ
พอดี
ไม่งั้นแต่งไม่พร้อมกันรัดไม่พร้อมกันครับ
เออ
รัดไม่พร้อมกันทำดอกยาก
อืม
แต่งให้มันโปร่งให้มันโล่งหน่อยมันซ้อนๆกันเอา
ตัวหนึ่งแก่พอเอาดอกตัวหนึ่งกำลังสิแต่งอยู่มันจะบ่แม่น
ครับ ไม่เสมอ ยอดช่างมัน แล้วค่อยเก็บปีหน้า เอาช่อกิ่งที่ว่าจะขึ้นเอาทำดอกก่อน
อืม
กิ่งนี้
เป็นอย่างนี้ดึงได้
มันก็น่าออกแต่มันอยู่ใกล้ยอดเอาไว้ก่อนก็ได้ปีหน้าโดนเลย
ขนาดก็คือว่า
มันอยู่ใกล้ยอดมันเลย
เอาตรงแต่งขึ้นไปหอดหยอดพอนี่
ประมาณนี้ครับเหลือไปเม็ดนึงครับเดี๋ยวค่อยแต่งปีหน้า
ประมาณนี้แล้วเนาะ